ผีวิ่งระวัง ได้ยินเสียงอะ บอสบอสโยนบอสบอสบอสโยนบอสบอสบอสโยนเลยบอสบอส บอส ไอ้บอสมึงโยนดิรอ
อุ้ย สัตว์
บอสโยนบอสโยน
เฮ้ยมีรถว่ะ
เฮ้ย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 โอ้โหตกใจ ABC แม่งวิ่งชนกูนึกว่าใครปาระเบิด เจอไฟไอเวน
ชนเลยนี่แน่
อ๋อ
ข้างหลังก็ยิงปืนได้เนี่ยโอ้
โอ้
บอกเลยเดี๋ยว
สวัสดีพี่บวม
ไปไกลๆสิกูสร้าง damage เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ
เฮ้ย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  โอ้ยกูตายเลยเหี้ย ด่า
ไอพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม ไอ้เฮกขับอะไรของมึงเนี่ย ลงมามึงลงมา
รถติด
มึงลงมามึงลงมา มึงลงมามึงลงมา
จบละ จบละ
โอ้โหแล้วดู 180 เมตร
ขับออกที ขับออกให้กูที
โอ้
อ๋อ
สมองมึงโอ้
ตัวจริงว่ะ
มา
จบละทำไมมิวนะเขานั่งหลายอย่างเดียวเลยเขาไม่คิดจะลงเลย โอ้
แน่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 
แน่แน่ไอสัตว์เอ้ยตายเลยไอ้เหี้ย
ผมเป็นรถ
ไอ้เหี้ยตายเลย 1,200 เนี่ยไอ้เหี้ย
ผี เฮ้ยวิ่งชนได้เลยเหรอวะเท่ยังวะ
เฉพาะคนที่แข็งแกร่งอย่างเราเท่านั้นจะทำได้ใช่ไหม
ใช่เฉพาะตระกูลคนดำ
ถึงว่าชา โถไอ้ดำ
เฉพาะคนที่แข็งแกร่งอย่างเราเท่านั้นที่ทำได้
เฮ้ยถังนี้มันระเบิดแล้ววะ
นั่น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 กูว่าแล้ว
โอ
เอาไอ้
้
กูกำลังจะกดวิ่งกลับเลยนะ
แน่รอบนี้เท่าไหร่ไม่ 2,000 เลยแล้วมั้งรอบนี้ไอ้เหี้ย 1,300
เฮ้ยมีคนชุบเราอ่ะเฮ้ยหนุกหนานเห็นไหมเดี๋ยวนี่เพื่อนเว้ย แน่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 
มันใช่ทางนี้เหรอวะ
ใช่ใช่แล้ว
เฮ้ยน้ำลงได้แล้วมั้งเนี่ย
เหรอใช่เหรอ
อุ้ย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 
เฮ้ยทางนู้นทางนู้นทางเก่าทางเก่า
ทางไหน
ไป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 
อ๋อนี่มั่งข้างล่างมั้งเนี่ย
ไป เฮ้ยลงได้แล้วลงได้แล้วลงแล้วลงได้แล้วลงเลยลงเลยโดดเลย โดดเลย
แล้วมึงยืนอยู่ข้างบนมึงหลักฐานอะไรมึงบอกว่าลงได้แล้ว
โดดเลย ลงเลยหนึ่งสองเนี่ยก็โดดโอ้
ไหนอ่ะ
เอาสัตว์
เอาเอาเอา
เอาไอ้เหี้ยด่าวะ
ร้านตรงนั้นผมเห็นอยู่เป็นลูกกระสุน
ไม่เว้ยคือพี่อ้วนอ่ะมันทำให้น้ำมันพิษเว้ย
ร้านมีคนอยู่ในกรงอ่ะ
กดไม่ติด
ทำอะไร อยากฆ่าตัวตายก็บอกเลยเฮ้ย
ตัวระเบิดปะวะมันได้ยินเสียง
เฮ้ยตัวเนี้ยมันนั่งอยู่มันต้องเนียนอะไรหรือเปล่ามันไม่เนียนเว้ย
แชมป์ อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถอย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันนี่ไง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  คอมค้าง
เยสนี่มันเทพเพอร์ซิอุสนี่หว่า
อะไรวะ
กดมา3รอบแล้วเนี่ย
โคตรเท่อะ ไปมาดูดิ เทพเพอร์ซิอุสไป
<laughs> ใช่เลย ข้างหน้ามีรถอ่ะ
ครับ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 เดี๋ยวโชเฟอร์ไปเอามาให้ครับ
นะ
ตรงไปเรื่อยมีรถอยู่
เดี๋ยวรอตรงนี้นะฮะ
นะฮะนะฮะ
รอแป๊บนึงนะทุกพี่เดี๋ยวผมไปเอามาให้ฮะ มาแล้วฮะรถ
จบละมีคนนั่ง กระโดดไม่ผ่านแค่นี้ถึงกับเหนื่อยเลยเหรอฮะ เฮ้ย
จบแล้ว
จบละ
ตาย
โอ้ย
เขาไปยืนอะไรหน้าดำในเรือเนี่ย
คือบางครั้งหล่อต้องหล่อก็ต้องซ่อมอาวุธไง
หล่อซ่อมอาวุธ นี่หล่อแล้วเหรอ
แน่นอนอ่ะ
ลืมว่ะ
นี่หล่อ
รอบนี้ลองเดินไปไหม
เออเอาดิ
ทางไหนวะ
ทางนี้ตามหล่อมาหล่อฉายาหล่อ The Navigator
ไม่นายต้องตามเราเพราะเราหลอกกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูขาวกว่า
เอาตามที่มึงสบายใจ ตรงกูตรงกู โอ้โหเฮ้ยถอย ปิดประตูใส่หน้าเลยนี่เนี่ยเปิดไม่ได้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตีได้ว่ะตีได้ตาย
เอาตายเลย เอาศพแรม
ตาย
เอา ศพแรมหาย
เอาบั๊กอีก
เอาศพแรมหาย
มีมอสเนี่ยเทสลามอสเนี่ยน่าจะสายฟ้าแรงมากเลยเทสลา
ไหนวะ
บนเครื่องเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อย่า
เฮ้ยไม่เอาดิ
ไป
จบแล้ว
อ้าว
จบแล้ว
มี ตายหมดตายหมู่เลย
จบแล้ว เอา
ดูอยู่ปุ๊บปุ๊บ
โอ้
เอาใครตกวะ
ไอเอก
อะไร
อ๋อมีการตั้งงั้นกูไปก่อนแล้วกัน
อ้าว มาแล้วมิวนะ ปุ๊บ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 
โอ้เอาดิเอาดิเอาดิ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาเอียกูตกแล้ว
โอ้ เหี้ยตกเอง อ้าว ตกเอง มาดิ
โบ๊ทไปแล้วโบ๊ทดื่มเหล้า
มาดิ มา
โบ๊ทดื่มเหล้า
เมา
เมา
มาดิ
เมาเมาเมาดูเซเซ
หมายิงขวาหมายิง
เซเซ
มาดิมาดิ
โบ๊ทไปแล้วตังแค่1,600 1,700เองตกไปเนี่ย
มาดิ เร็ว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 
ตัง1,600 1,700เองเพื่อน
มา
เดี๋ยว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 
ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
เฮ้ยมันเผลอแล้วเฮ้ยไม่
เฮ้ยไปอยู่ขวาดิ
เฮ้ยมาลงไป
ขวางเหรอขวางเหรอขวางเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย จบแล้ว
ขอให้ขายของอย่างมีความสุข
โอ้โห 3,500อีดอก เอาอะคุ้มครองเขาเอง
มันขึ้นมาให้หมดดีให้ลุงมันขึ้นทันทีที่บ่นอยู่นั่นน่ะ
มันขึ้นไม่ได้ถ้ามันขึ้นมันขึ้นไปแล้ว อย่างเหมือนจีนน่ะ ดูจีนดิ
แล้วมันด่ารถกูเลยนะลุงลุงลุง
โอ้
ลุง ดังรถ
โคตรทรงพลังอ่ะ
รถติดแล้วเนี่ย
มึงลองลงมาแล้วดูสภาพรถตัวเองไงแล้วจะรู้เว้ยลองลงมาเด็เบน
ลุงทำอย่างนี้
ลงมาแล้วดูรถเด็ ไม่หล่นละหล่นละ
เออ
ลองจอดที่โล่งๆแล้วให้มันชนนี่มันจะเป็นยังไงวะ
เนี่ยรอมันจะ มายังอ่ะ นี่ไงลุง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตกขวางหน้าลุงเลยอ่ะลุง เอ้ย
จอดเลยจอดเลย
ลุงมันดันลุงมันดัน
ลุงบรรดารถเลยอ๋อเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลุงขึ้นดีๆจะขึ้นในน้ำตา
เฮ้ยพี่เบิ้มอ่ะชนเอารถมาชนดิพี่เบิ้มอ่ะ
ลุงอย่าลุง
พี่เบิ้มอ่ะเอารถชนพี่เบิ้มหน่อย
พี่เบิ้มอ่ะชน
ไหนอะพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มชนพี่เบิ้ม
นี่ไงนอนอยู่เนี่ยเบิ้มมึงอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงพี่เบิ้ม What the hell
อะไรอะ
อะไร
ลุงอะไรของมึงวะ ลุงเป็นที่อะไรลุง
ดูลุงดิ
ลุง ลุงเป็นไรลุง
อ้าวเฮ้ย เอ้า
แล้วพาลุงมาทำไมวะ พาลุงมายิงทิ้ง
เฮ้ย โอ้เจ้า เหตุอินเฟส
อ้าว
อ้าว อ้าวเขาบอกว่าวัดเช้าวัดเช้าอยู่มึงก็โดดลงไปตายนะ เอ็ก เอ็กเอ็ก กูหาเอกว่ะ
อ้าว อ้าวทำไมกูไหลมาวะอ้าว
กูหาเอก กูชนมึงเองอะ
จบแล้ว
อ้าวไอ้โบ๊ทตาย นี่มันเด็กปั๊มนี่ว่ะ
เอาไอ้เหี้ยติด เอ้า
อ้าว
ติด
เฮ้ย
เดินลงดีๆก็ได้วะ
อ้าวโอ้ยมันติดว่ะ
จบแล้วตายแก
หนูว่าทำไมพวกนายชอบแกล้งมิวนะวะ
อย่าพลาดอย่าพลาดบอกเลย